อาการปวดข้อกับอาการข้ออักเสบมันก็ต้องแยกกันเหมือนกันนะคะ คือปวดข้อคือเราก็คือปวดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้ออักเสบอะค่ะ มันก็จะมีปวดบวกกับบวม ปวดกับแดง หรือว่ามีความร้อนเกิดขึ้นที่บริเวณข้อค่ะ คนเราร่างกายเราเนี่ยมันมีสองข้างอยู่แล้ว เราสามารถที่จะแบบยกมือขึ้นมาและเปรียบเทียบกันได้เลยว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันดูบวมกว่าอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ามันแดงกว่ากันหรือเปล่าอะค่ะ แล้วเราก็ยังสังเกตลักษณะของผิวหนังได้ด้วยว่าผิวหนังสองข้างเนี่ยมันดูเหมือนกันไหม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อะค่ะ มันเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นในผู้หญิงอะค่ะ แต่ว่าผู้ชายก็มีเป็นได้เหมือนกัน ทีนี้อาการของมันเป็นยังไง คนไข้อาจจะเริ่มด้วยอาการขัดๆในข้อนำมาก่อน อาการมักจะเป็นตอนเช้าๆ หลังจากที่เรานอนหลับแล้วมือเราอยู่เฉยๆมาตลอดทั้งคืน คนไข้ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเพลีย บางคนที่ข้ออักเสบรูมาตอยด์เกิดขึ้นในหลาย ๆ ข้อมากๆอะค่ะ การอักเสบในร่างกายเนี่ยมันทำให้คนไข้บางคนเนี่ยน้ำหนักลดได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของข้อ หรือว่าความสามารถในการดูแลตัวเองเพื่อการทำกิจวัตรประจำวัน ถ้าไม่ได้รักษาเป็นเวลานานๆ ข้ออาจจะถูกทำลาย คนไข้อาจจะมาหาเราตอนที่นิ้วเนี่ยมันเริ่มเบี้ยวไปแล้ว หรือว่ามันแบบผิดรูปไปแล้วชัดเจน หรือว่าเขาทำอะไรบางอย่างไม่ได้ไปแล้ว อย่างเช่นว่าถ้าได้รับการรักษาที่ไม่เต็มที่บางคนเนี่ยเส้นเอ็นมันจะขาด แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยค่ะจะตก เพราะฉะนั้นก็คือเวลาจะล้วงกระเป๋านิ้วเนี่ยมันจะคอยจะติด กระเป๋าอยู่เรื่อยเลยอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ หรือว่ากระดูกปุ่มกระดูกอันนี้มันจะ เหมือนกับเส้นเอ็นมันขาดอะปุ่มกระดูกมันก็จะลอยขึ้นมาสูงกว่าของคนอื่นเขา ซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นคีย์เปียโน สัญลักษณ์ที่เป็นคีย์เปียโน ก็คือมันสามารถที่จะกดและอันนี้มันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงได้ เราเนี่ยต้องได้รับยาที่ปรับเปลี่ยนการดำเนินโรค เพราะว่ามันเป็นที่รู้กันว่าการที่เรารักษาช้าเนี่ยมันจะทำให้ข้อของเราถูกทำลาย 40 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ทฤษฎีของการรักษามันจะเริ่มต้นด้วยจากการกินยาแก้ปวดทั่วๆไปก่อน และถ้าคนไข้ไม่ดีขึ้นค่อยไปปรับเพิ่มให้ยารักษารูมาตอยด์โดยเฉพาะ แต่ภายหลังจากประมาณ 10 กว่าปี 20 ปีของการรักษาด้วยทฤษฎีนี้เนี่ยค้นพบว่าคนไข้จำนวนมากที่มีข้อถูกทำลายไปโดยไม่จำเป็น ทฤษฎีการรักษาตอนนี้เปลี่ยนใหม่ก็คือช่วงที่คนไข้เข้ามาหาแพทย์เนี่ยแพทย์ควรจะรีบรักษาด้วยยาหลายตัวพร้อมๆกันเพื่อให้ ข้อที่อักเสบนั้นถูกควบคุมไปได้อย่างรวดเร็วที่สุด โดยที่คนไข้เนี่ยจะต้องได้รับการตรวจเพื่อมอนิเตอร์ดูผลข้างเคียงจากการรักษาเป็นระยะทุก 2-4 สัปดาห์ในช่วงแรก และแพทย์ก็จะต้องค่อยๆปรับยาจนกระทั่งคนไข้เข้าสู่เป้าหมายของการรักษา ถ้าข้ออักเสบสงบแล้วแพทย์ค่อยเริ่มลดยา ที่จะควบคุมโรคลง แล้วก็ต้องมั่นใจว่าข้อสงบ ไม่มีผลข้างเคียงของยา การออกกำลังกายอย่างดุเดือดในช่วงที่ข้อมันกำลังบวมกำลังอักเสบอันนี้เราก็ไม่แนะนำเราแค่รักษา การเคลื่อนไหวของข้อเอาไว้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าตอนหลังช่วงหลังที่ข้อไม่มีการอักเสบแล้ว สงบแล้วช่วงนั้นคือคนไข้สามารถที่จะออกกำลังกายได้ตามที่คนไข้ต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไข้บางคนที่มีการ ทำลายข้อในบางส่วนไปแล้วอะค่ะเราก็จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกันอย่างเช่นคนไข้บางคนมีกระดูกคอที่ถูกทำลายไปแล้วซึ่งอันนี้มันจะเพิ่มความเสี่ยงเวลาที่ไปออกกำลังกายที่ extreme แบบที่ฮิตๆกันในเวลานี้เราก็จะต้องแนะนำว่าการออกกำลังกายแบบนี้ขอ หลีกเลี่ยงนะ การประคบอุ่นก็จะช่วยลด ความเจ็บปวดหรือว่าอาการข้อขัด ลงได้ ทายาพ่นยาอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้ถ้าเป็นเกาต์หรือว่าเป็นพวก เกาต์เทียมพวกนี้ก็น่าจะเป็นการประคบเย็นมากกว่าที่จะเป็นการประคบอุ่นค่ะ ข้อมันก็จะถูกทำลายแล้วก็ผิดรูปไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย เราไม่รักษาบางทีมันสามารถทำให้เกิดอาการนอกข้อได้ด้วยซึ่งอันเนี้ยคนที่เป็นก็มีกันน้อยแต่ว่าเวลาเป็นเนี่ยมันอาจจะรุนแรงได้เช่น เป็นเส้นเลือดอักเสบที่ขาบางคนเนี่ยเส้นเลือดอักเสบรุนแรงจนกระทั่งมันปิดเส้นเลือดไปทำให้มีผิวหนังตายหรือว่ามีนิ้วตายอะไรพวกนี้ได้โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะไปที่ปอดได้ทำให้เกิดพังผืดในปอดซึ่งพวกนี้อาจจะควรติดตามการรักษากับแพทย์เป็นระยะระยะเพื่อให้แพทย์ช่วยคัดกรองว่าเรามีโรคอื่นๆที่สัมพันธ์กับรูมาตอยด์หรือเปล่าด้วยค่ะ อันนึงที่เราทราบก็คือมันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมใช่ไหมคะแต่ว่าพันธุกรรมเนี่ยมันจะถูก โหมโรงด้วยปัจจัยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้2อย่างอันที่1ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในฟันที่ผุอะค่ะมันจะเป็นตัวที่โหมโรงรูมาตอยด์ได้เพราะฉะนั้นก็คือการดูแลฟันของตัวเองให้ไม่ผุหลีกเลี่ยงไม่ให้แบคทีเรียชนิดนี้มันขึ้นมาเกิดขึ้นในร่างกายเรา หรือว่าอันที่2ก็คือการสูบบุหรี่นี้ก็เป็นการโหมโรงที่สำคัญเพราะว่าคนไข้ที่สูบบุหรี่จะมีโรคที่รุนแรงกว่าคนไข้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่และนอกจากนี้พอเป็นโรคไปแล้วอะค่ะคนไข้ที่สูบบุหรี่เนี่ยจะตอบสนองต่อยาบางชนิด แย่กว่าคนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่การดูแลฟันก็ไม่ใช่แค่ฟันอย่างเดียวคือการดูแลร่างกายเราไม่ให้มีการติดเชื้อ มันก็จะได้ไม่มีตัวมาเติมเชื้อเพลิงเข้าไปค่ะอาหารที่ไม่สะอาดและมีการติดเชื้อเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นโรคให้กำเริบขึ้นมาชั่วคราวได้เหมือนกับตอนสมัยที่มีโควิดแล้วมันอาจจะทำให้ข้ออักเสบเพิ่มขึ้นได้บ้าง เจ็บปวดมากกว่าปกติค่ะไม่จำเป็นต้องปวดมากเพราะว่า ในหลายๆเคสที่คนไข้เป็นรูมาตอยด์หรือว่าเป็นข้ออักเสบสะเก็ดเงินก็ไม่ได้จำเป็นต้องปวดมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นว่าคุณมีข้อบวมแล้วสองข้างเทียบกันข้างหนึ่งบวมมากกว่าอีกข้างหนึ่งอันนั้นต้องมาหาสาเหตุค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อถูกทำลายหรือว่าถ้าในกรณีของรูมาติซึมโดยรวมแล้วอย่างเช่น SLE เนี่ย การที่เรามีข้อบวมเนี่ยมันอาจจะแปลว่าเราแอบมีไตอักเสบซ่อนอยู่ด้วยก็ได้หรือว่ามีความผิดปกติในเลือดเกิดขึ้นแล้วก็ได้ค่ะ ก็จะมีคนทาน น้ำมันปลาเพื่อให้ได้โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 มันก็เคยมีการศึกษาว่ามันช่วยลดการอักเสบได้บ้างแต่ว่ามันต้องทานเป็นปริมาณสูงคือวันละ 3 กรัม แล้วก็อาจจะมีกลุ่มอื่นอย่างเช่นพวกขิงข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเชื่อว่ามันช่วยลดการอักเสบได้แต่ว่าก็เหมือนกันก็คือต้องทานเยอะมากใน1วันคุ้มไหมกับประสิทธิภาพที่ได้กลับมาก็อยากจะบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกค่ะเพราะว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะอาหารเสริมพวกที่เป็นเม็ดๆนะคะสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ถึงอะไรก็ตามที่เราทานเยอะเกินไปมันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทานอาหารเสริมที่เป็นเม็ดๆนะคะช่วยกลับมาตรวจเลือดดูด้วยว่ามีตับอักเสบหรือเปล่าไตเป็นยังไงเม็ดเลือดตกหรือเปล่าซึ่ง อันที่เจอบ่อยๆเลยคืออาหารเสริมที่ทำให้ตับอักเสบ ซึ่งบางครั้งอักเสบได้ ค่าตับขึ้นเป็น10 เท่าของค่าก่อนที่จะทานอาหารเสริมด้วยซ้ำอะค่ะ